สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ตอนแลงๆมื้อนี้นะคะสิพามาเบิ่งพี่อั๋นกับน้องเอ็มมาเล่นสไลเดอร์อยู่ข้างน้ำสานะคะนะอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะเนี่ยพี่เอ็มลงแล้วเหรอพี่เอ็มลงแล้วพี่อั๋นก็ลงแล้วโอ้เล่นสไลเดอร์ลงน้ำนะคะ ใส่กันกับอากาศหนาวเลยค่ะนะให้หนาวใส่กันไปเลยค่ะนะเอาพี่อั๋น เอาอีกแล้วลงมาเลยโอ้ผิวมากเลยคนตัวเล็กนี่โอ้พี่อั๋นก็ลงอีกแล้ว ลงเป็นแพ็คคู่เลยนะ หนึ่งสองสามโอ้โห ลงมาเป็นแพ็คคู่เลยค่ะนะโอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บ่มีหนาวค่ะนะ
เอาไหมเอาไหม
อากาศหนาวไปกับบ่มีหนาวค่ะถ้าเล่นสไลเดอร์ลงน้ำมีแต่มวนกับมวนค่ะนะ
เอาไหม อ่ะ อ่ะ โอ้
น้องเอ็มลงก่อนเลยโอ้
สวยสวย
แพ็คคู่รอไม่ไหวลงก่อนดีกว่าลงก่อนดีกว่าโอ้สนุกสนานเลยค่ะ
ไปเอ็มขึ้นไป เอ็มขึ้นไป
เล่นน้ำค่ะน้ำซาค่ะนะ เอาแพ็คคู่อีกดิแพ็คคู่อีกดิน้องเอ็มอยู่ข้างหน้าโอ้พอได้แพ็คคู่สำคัญนะลงก่อนแล้วมันลื่นแห้งค่ะนะสไลเดอร์ค่ะ
ตะกู้ เออ
โอ้ พี่อันลงอีกแล้วนะ โอ้ยเอ็มบ้างเอ็มบ้างอ่ะ
เอ็มมา
เอ็มบ้างเอ็มบ้างโอ้
ลงมา โอ้
ยลงท่านี้เลยลงแบบเฉียงๆเลยค่ะนะ ผิวร้ายนะ
เร็ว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 ระวังพี่อัน เอ็มถอยถอยถอย
โอ้พี่อันโอ้พี่อันนอนแบบมาเลยนะ
เอาเพ็กคู่เพ็กคู่เร็วเพ็กคู่เอ็มรอพี่อันด้วย
โอ้มันสไลเดอร์หรือนอนเลยเนี่ย ค่ะนะอ่ะลมแห้งนะคะอากาศหนาวค่ะ
เอาเร็วเร็ว
ค่ะ
ว้า เอามา
โอ้
เอาเอเอาไหมเอาไหมกอดน้องด้วยกอดน้องดี
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
กอดน้องดีมันจะหนาวมันจะหนาวเร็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 ว
เอาไหมจะหนาวนะนี่
อากาศจะเย็นเลยเร็ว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 
ค่ะ อากาศอยู่บ้านยังหนาวอยู่เนาะค่ะนะ ค่ะแต่เด็กหน่อยเล่นสไลเดอร์บ่หนาวค่ะแนวของเขาหมักเนาะค่ะโอ้มาเป็นแพ็คคู่เลยพี่อันครับ
ไป ขึ้นไป ขึ้นไป
ฝากจ่องน้ำเลยด้วยค่ะ พี่อันกับน้องเอ็มเนาะค่ะนะ
ลงมา
ฝากเป็นกำลังใจให้เลยด้วยค่ะนะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเบิ่งเลยค่ะ
เอ็มมาเนี่ยเอ็มนี่เอ็มนี่
นี่ค่ะเล่นอยู่น้ำเลยค่ะบ่มีหนาวเลยค่ะบ๊ายบายครับพี่เอ็มบ๊ายบายบ๊ายบายนอนลงจอย
เอ็มนี่ นี่ นี่ โอ้